คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคนแนะนำนักศึกษาเอาไว้ว่า ในการศึกษาเราควรตั้งใจเล่าเรียนตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะถ้าไม่เริ่มตั้งใจตั้งแต่แรก มันจะเป็นเรื่องยากที่จะกู้เกรดกลับมาให้ดีดังเดิม และบางครั้งก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จริงนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเองเลยนะครับ ในสมัยมัธยม ผมเป็นคนที่เมื่อถึงเวลาเปิดเทอม จะรู้สึกมีไฟ อยากตั้งใจเรียน ขยันมากๆ แต่เมื่อต้องอยู่กับเนื้อหาและบทเรียนที่ทำให้รู้สึกเดิมๆซ้ำๆ บางครั้งก็จะเริ่มเบื่อ หันไปคุยเล่นกับเพื่อน แอบนั่งวาดรูปเล่นเพื่อฆ่าเวลาบ้าง ยิ่งตอนผมอยู่ม.ปลายนะครับ ห้องเรียนนี่เหมือนห้องนอนสำหรับผมเลยครับ แอบหลับตลอด ซึ่งแน่นอนว่าพัฒนาการด้านการศึกษาของผมก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ เพราะผมไม่ตั้งใจเรียนนั่นแหละครับ และผมอยากบอกน้องๆนักศึกษาทุกคนที่อาจจะกำลังฟังอยู่ว่า มันเป็นความจริงครับที่พ่อแม่มักจะชอบบอกให้เราตั้งใจเรียน เพื่อเมื่อโตขึ้นเราจะได้ไม่ลำบาก การที่เรามีเกรดเฉลี่ยรวมสูงๆ หรืออย่างน้อยก็ผ่านเกณฑ์ จะเปิดโอกาสมากมายหลายอย่างให้กับเรา ทั้งในการศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย เรียนต่อต่างประเทศ หรือแม้แต่ในด้านการทำงานด้วยนะครับ ดังนั้นผมอยากให้น้องๆ ลองสำรวจและทบทวนตัวเองบ้างนานๆครั้ง ว่าจากวันแรกที่เข้าเรียนจนถึงวันนี้ เรามีพัฒนาการที่ดีขึ้น หรือตรงข้ามกันยังไงบ้าง และถ้าเราอยากจะพัฒนาขึ้น เราสามารถหาเวลาปรึกษาอาจารย์ ปรึกษาผู้ปกครองของเราก็ได้นะครับ ว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ พวกท่านจะช่วยสนับสนุนเรายังไงได้บ้าง แม้ในยุคนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยใจดีกับเรานัก แต่ก็เป็นยุคแห่งโอกาสในการเรียนรู้และการสื่อสารนะครับ ผมมั่นใจว่าพวกท่านจะต้องอยากสนับสนุนน้องๆอย่างแน่นอนครับ ผมคิดว่าชีวิตคริสเตียนเราเองก็เช่นกันครับ หลายคนเลย แม้แต่ตัวผมเองก็ด้วย ที่เมื่อเราหันมาเชื่อพระเจ้าในช่วงต้น เราจะมีไฟในการที่อยากจะเรียนรู้ อยากจะรับใช้ อยากจะศึกษา เราตื่นเต้นและตื่นตัวกันเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายครั้งเราต้องทำอะไรที่ดูเหมือนจะเดิมๆ พันธกิจที่คุ้นเคยและการรับใช้ที่คุ้นชิน บางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราเฉยชาได้เหมือนกันครับ แต่ผมอยากบอกคุณเช่นเดียวกันว่า อยากให้เราสำรวจตัวเราเองด้วยนะครับ ว่าในเวลานี้ความรู้สึกของเราที่มีต่อการรับใช้และพันธกิจ หรือแม้กระทั่งคริสตจักรของเราต่างออกไปจากวันแรกยังไงบ้าง และถ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ไฟและความร้อนรน ความกระตือรือร้นของเราอาจจะลดหรือถดถอยลงไป แล้วเราอยากที่จะกลับมามีไฟนั้นใหม่ เราสามารถขอคำปรึกษาจากผู้นำคริสตจักรที่เราไว้ใจ หรือเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเราก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะต้องยินดีให้ความช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนครับ แต่ที่ผมอยากแนะนำมากๆและ recommend อย่างสุดๆ นั่นคือ การที่เราจะกลับมาใช้เวลากับพระเจ้าของเรา การที่เราจะกลับมาให้ความสำคัญกับการสร้างสัมพันธ์กับพระองค์ อาจจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า หรืออ่านพระคัมภีร์ แต่ขอเพียงคุณกลับมาใช้เวลากับพระเจ้า ขอที่จะมีประสบการณ์ร่วมกับพระองค์ ผมเชื่อว่าคุณจะมีประสบการณ์ที่ดีและสดใหม่กับพระเจ้าครับ และที่สำคัญ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ของเรานะครับ พระองค์อยู่ด้วยกับเราเสมอ รู้ถึงความต้องการและความรู้สึกของเรา และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยประทานความเข้าใจและเปิดเผยความล้ำลึกของพระเจ้าที่มีต่อเรา พระคัมภีร์ได้บอกไว้นะครับว่า ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะพบพระเจ้า ผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราแสวงหาพระองค์ และเราจะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์นะครับ เมื่อเราสนิทและอยู่ใกล้แหล่งพลังแหล่งชีวิตของเราแล้ว ผมเชื่อว่าไฟที่ใกล้มอดจะต้องกลับมาลุกโชติช่วงอย่างแน่นอนครับ ผมและทีมงาน CGNTV ไทยทุกคน อธิษฐานเผื่อคุณเสมอนะครับ ขอให้คุณจะมีไฟที่ร้อนรนในการแสวงหาพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ